สวัสดีสายๆ นะครับผม วันนี้ก็มาร่วมศึกษากันผม จากผลการวิจัยนะผม ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่สังคม หลังๆ มาเนี่ยสังคมก้มหน้าลง แล้วก็ ทุกวันนี้ คนหันมาทำคลิปสั้นเยอะ เมื่อมาทำคลิปสั้นเยอะเนี่ยคนก็ดูคลิปสั้นเยอะ แล้วก็ตัวเราในการตัดต่อก็มีผลกระทบไปด้วยนะครับผม คนที่ตัดต่อก็มีผลกระทบ แล้วก็คนที่ดูก็มีผลกระทบเหมือนกัน เพราะว่า สังเกตว่าคนรอบข้างหรือตัวเรานะผมจะสมาธิสั้นนะครับผมแล้วก็ การรอคอยหรือว่าความอดทนต่อเรื่องเรื่องนั้นๆน่ะสั้นลง เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าตัวเราเองนะครับผมคือดูคลิปสั้น สมองมันก็ คนไทยอ่ะชอบดูแบบอะไรที่5วิ10วิจบ5วิ10วิจบขมขันไร้สาระ ประมาณเนี้ยมันก็ทำให้สมาธิของสมองของเราสั้นลงเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่า สมองคิดน้อยคิดสั้นลงนะครับผม อยากจะให้ทุกคนอ่ะหันมา รับชมคลิปยาวๆหน่อย20นาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งนะครับผมทำให้สมองของเรามีการคิดอยู่ตลอดเวลาทำให้มันฝึกสมองของเราฝึก IQ ของเรานะครับผมประมาณนี้แล้วก็ทำให้เรามีความอดทนมากยิ่งขึ้นก็คือว่าดูรอคอยกับการดูคลิป ยาวๆนานๆนะผมเพราะว่าคลิปสั้นมีผลกระทบมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียข้อเสียมากๆเลยนะผมอยากจะให้ทุกคนหันมาดูคลิปยาวกันบ้างนะขนาดผมแบบตัดต่อคลิปยาวครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งยังมีสภาวะของการสั้นเพราะว่าบางทีเราตัดต่อคลิปสั้นไปนั่นเองนะครับผมก็ ดูแลสุขภาพกันด้วย อย่า ดูมือถือ นานเกินไปแล้วก็สังเกตว่า หลังๆมาเนี่ยผมลองตัดต่อคลิปทางคอมพิวเตอร์ดูหรือว่าใช้ข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ดูนะครับในการพิมพ์งานนิดนึงรู้สึกว่า มันทำงานสบายขึ้นแล้วก็ไม่ทำให้เราเบลอไม่ทำให้สายตาเราเบลอแล้วก็ไม่ทำให้สมองเรา error นะครับผมและจากที่ว่าผมตัดต่อแต่กับมือถือแล้วรู้สึกว่า <coughs> นะครับผมมันจะเบลอนั่นเองก็มีใครเป็นแบบนี้บ้างมาคอมเมนต์ฝากหน่อยนะคะจุ๊บๆ